สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่อง พายุกะละแม Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คอกเห็ดของเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เอาผ้าใบนะครับขึ้นมุงหลังคานะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะอีกสัก สามสี่ วันนะครับ น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะ ได้เปิดหน้านะครับ เป็นหน้าแรก เปิดหน้าก้อนแล้วนะครับ ในโรงของเรานี้เราทำแค่สองข้างนะครับ ที่จริงมันก็ สามารถทำช่องกลางได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เชื้อเดิน นะครับ ใกล้จะเต็ม บางก้อนก็เต็มหมดแล้วนะครับ นี่เต็มแล้วนะครับ ก้อนเต็มแล้วเรา มีกำหนดว่าจะ เ, เปิดหน้าก้อน สิ้นเดือนนี้นะครับ หาพี่น้องท่านไหนนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมแล้ว ถ้าสนใจอยากทำเป็นอาชีพนะครับ ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ ทักทายคอมเมนต์นะครับมาได้ นะครับ ในการทำเห็ดของเรานะครับ ตอนนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดนางฟ้า ภูฐานนะครับ นี่ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก้อนนะครับ ประมาณนะครับ นี่วันนี้เราก็เข้ามาดูว่า ความสว่างหรือแสงนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ น่าจะโอเคนะครับทำเสร็จเมื่อวานตอนค่ำๆนะครับ สำหรับ โรงนี้นะครับ เป็น บ่อแหนแดงเก่านะครับ เราก็มาดัดแปลงนะครับทำเป็นโรงเห็ดเนาะ นะครับดัดแปลงไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ครับท่านไหนสนใจนะครับ ทักทาย มาได้นะครับ วิธีการทำนะครับทำยังไงนะครับตัวตัวนี้ก็ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้เลยนะครับ หลายท่านหลายคนก็ทำมานานเป็นสิบสิบปีนะครับ อยู่กับเห็ดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ รู้ว่าเห็ดตัวนี้ต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นประสบการณ์เนาะครับ เป็นประสบการณ์เพราะว่า ฟังหรือการเรียนมาน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับท่านไหนสนใจ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ เข้ามารับชมกัน ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามา ดูวันที่เราเปิดดอกกันนะครับว่าวิธีการเปิดดอกจะเปิดยังไงนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม